บริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
อัปเดตทุกเรื่องทุกความเคลื่อนไหวของวงการละครไทย ตามติดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกองละคร เรามีมาให้คุณชมกันที่นี่ I Love Dara เกาะกระแสละครดัง กระทบไหล่กองละคร และผลโหวตประจำสัปดาห์ว่าใครจะอินหรือเอาท์ติดตามชมได้ในรายการ I Love Dara อย่าลืมนะคะ I Love Dara
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย สามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากดูสวยดูหล่อเหมือนอย่างดารา
เรียนรู้เรื่องราวการแต่งหน้าจากกูรูชั้นนำและเรื่องราวแฟชั่นที่ทันสมัยที่จะทำให้คุณดูดีขึ้น
พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านความงามระดับมืออาชีพ
เลือกช้อปปิ้งของเก๋ๆที่กำลังอินเทรนด์อินเทรนด์ ติดตามพวกเราทั้งสองคนได้
ในรายการ Beauty Club นะคะ
ห้ามพลาดนะครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
กลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้ฮะในเบรกนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกัน
ใช่
เริ่มกันที่กิจกรรมแรกของ
ค่ะ กิจกรรมแรกของน้องแอร์นะคะ เป็น
ครับ
กิจกรรม Nestle Fitness Fit and Shape Concert นั่นเองค่ะเป็นภาพบรรยากาศงาน
อืม ถูกต้องครับ อืม
แถลงข่าวคอนเสิร์ต ซึ่งต้องบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย
อืม
เอ่อได้พี่โดมนี่ไง
นี่ไงหนุ่มหล่อขั้นเทพเออ
นี่ไงนี่ไง แล้วก็มีซิงคูล่านะคะรวมไปถึงลิปตาด้วยเออแต่ว่าภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ
ไปชมกันค่ะ
ครับ
Nestle Fitness แล้วก็ เอฟ เอ็ม วัน ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ปีล่าสุดของเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
เนสเล่นี่จัดยิ่งใหญ่แล้วก็จัดแบบว่ามีแต่แบบให้สาวๆได้
ซุปเปอร์สตาร์นะมีแต่หนุ่มๆคือจริงๆเราเน้นหนุ่ม
มี
เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราจะเชิญชวนให้สาวๆใช่มาฟิตฟิตพูดถึงคอนเสิร์ต
ทางเนสเล่นะคะได้ร่วมงานกับทาง เอฟ เอ็ม วัน นะคะดังนั้นคอนเสิร์ตในปีนี้ก็จะต้องพิเศษยิ่งไปกว่าปีก่อนๆนะคะ โดยที่ธีมของปีนี้เนี่ยใช้ชื่อว่านะคะโดยอย่างแรกเนี่ยก็คือเราได้มีการปรับเปลี่ยนเอ่อรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์
Packaging นะคะ
Packaging ใหม่นะคะให้สวยงามโดดเด่นขึ้นนะคะ
แต่อย่างไรก็ดี เมื่อเราได้รับหน้าที่
ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอมันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางมันอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห่างกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก เชื่อว่าฉัน ไม่แค่ จนตอนนี้ จะสั่งได้ ใจ แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ และอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป
ขอถามซิงคูล่าก่อนว่าเมื่อกี้ฟังเพื่อนบอกไปแล้ว ว่าครั้งนี้จะมาเปลี่ยนลุคพลิกโฉมกันแบบสุดขั้วแล้วซินกับมัดเนี่ยมีอะไรจะมาสู้เขา
ร้องเพลงร็อกบ้างฮะ ผมยาวๆฮะก็ ผมตกลงไปกับซินนะครับซินจะเตรียมแส้และกุญแจมือมาเองนะครับ
ไม่ไม่ต้องถามเซนว่าเตรียมให้ใครดีกว่าถ้าอย่างนั้น
หน้ามาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ก็เลยดีใจมากเลยที่ได้ ดีใจมากที่ได้ที่ได้ร่วมร่วมร่วมงานเนี่ยแทนแทนเวลาเวลาเราจะเล่นอะไรเราก็ดูหน้าตัวเองก่อน
สำหรับโชว์ครั้งนี้อ่ะถัดมาพี่โดมนะคะ
ครับผม
หล่อขั้นเทพค่ะจริงๆเคยร่วมกับทาง Nestle Fitness มาแล้วเมื่อครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในนามโนโลโก้เนาะตอนนั้น
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณนะครับคราวที่แล้วจะเป็นโนโลโก้นะครับแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นโดมคนเดียว
ค่ะ แล้วครั้งนี้พี่จะพลิกโฉมยังไง
เหมือนกับ dance floor ขนาดใหญ่เลย ผมก็อยากจะเอาเพลงต่างๆ ของผมเองรวมถึงของอาจจะมีของซิงคูล่าด้วย หรือว่าของอาน้องคัตโตะกับ <laughs> อาลิปตาด้วยนะฮะ
ขอ request ได้ไหมคะ เป็น dance แบบ six pack ได้ไหมอ่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะนี่ขนาดแบบว่านี่แค่วันแถลงข่าวเดี๋ยวบอกพี่โดมใส่กางเกงในเสือได้หล่อมาก <laughs> คือถ้าถ้าไม่ใช่ไม่ใช่พี่โดมนี่นะ
ทำไม่ได้นะจ๊ะ
จริงๆนะฮะอ่ะใครที่อยากไปดูกับ Nestle Fitness Fit in Shape Concert
ค่ะ
ทำไงฮะ
ก็ซื้อบัตรค่ะง่ายนิดเดียว
ครับโอเคฮะเออวันไหนบ้าง
ง่ายๆอ่ะก็งานนี้นะคะจะจัดที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะคะสำหรับบัตรเนี่ยก็มีราคา
เออ ครับ อืม
สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ แปดร้อย บาท แต่ว่าสำหรับใครที่มีผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Nestle Fitness เนี่ยก็
อ่า
ขนาดกลางขึ้นไปนะคะ ใช้เป็นส่วนลดได้ ห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่นอกจากที่คุณจะได้ชมคอนเสิร์ตสนุกสนุกมันๆแล้วนะฮะ
ใช่
คุณยังได้ลดหุ่นตัวเองภายใน สิบสี่ วัน
นี่ไง
นี่เลยเขาบอก สิบสี่ วันคุณจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครที่อยากจะเห็นคุณโดมปกรณ์ลำคุณซิงคูล่า ลิปตาทำอะไรที่มันแปลกๆแบบที่เขาไม่เคยทำมาก่อน
ลิปตา อืม
เขาบอกว่าคุณโดมเนี่ยจะมาเปิด floor dance
อือหือ
กันให้มัน แล้วก็ชวนเพื่อนน้องๆไอคอนิกมาด้วย
อ่า
ลิปตาเขาบอกว่าขออุบไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วยังไม่รู้นะฮะเออเขาบอกเลย
<laughs>
ลิปส่วนส่วนส่วนของซิงคูล่า
อ่าซิงคูล่า
เหมือนกับลิปตาเลยยังไม่บอกเพราะยังไม่รู้
อืม เพราะยังไม่รู้
แต่เขาบอกว่ารับรองว่ามันต้องเจ๋ง
<laughs> เออ
มันต้องแบบว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
สิบเจ็ดมีนาคมนี้จ้า
ถูก ต้องนะครับก็อย่าลืมไปซื้อบัตรแล้วกันครับบัตรก็ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน บาท แล้วก็ แปดร้อย บาท แล้วก็ผลิตภัณฑ์ Nestle Fitness ขนาดกลางลด ห้าร้อย บาท ทุกที่นั่ง แต่ว่า
อืม
หนึ่งใบต่อหนึ่งบัตรนะหนึ่งกล่องต่อหนึ่งหนึ่งบัตรคอนเสิร์ต
อ่า หนึ่งบาทคอนเสิร์ต
ไม่ใช่บางคนว่า เฮ้ย เอามากล่องเดียว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แห่ไปเลยจ้า <laughs> สิบคน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
นะฮะก็อย่าลืมครับติดตามแล้วกัน
อ่ะ
สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับอ่ะไปกันอีกหนึ่งงานครับสำหรับงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ค่ะ
Dutch Mill Selected
อืม
สำหรับคุณตูนบอดี้สแลมนี่โอ้โหคนนี้ก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่โอ้เสน่ห์แรงมากตอนนี้เรียกว่าโอ้โหกำลังจะมีอัลบั้มใหม่ด้วยชุดที่หกด้วยนะฮะวันนี้เราเราดีภาพบรรยากาศ
นั่นไง เออ ค่ะ อืม
งานเปิดตัวการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Dutch Mill Selected ของตูนบอดี้สแลมมาฝากกันครับ
นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่าก็มีก็หลายคนก็ไปใส่อยู่
เนาะ
ใช่ที่ผู้บริโภคเนี่ยมี choice อันเนี้ยเขาเขารู้ว่าตอนนี้มีอยู่ในมาอยู่ใน market เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอ่อเลือกได้ว่าอันนี้เหมาะกับเขาแล้วทุกอย่างมันก็อันของหมูเอ่อแว่นตาของหมูแต่ละอย่างก็คือเป็นเป็น unique piece หมดอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอยากได้ไม่เหมือนคนอื่น มีความ unique เขาอย่างเงี้ยเราก็คือเวลาหมูเลือกอะไรก็ตามหมูต้องดู ingredient นะคะก็คือคุณภาพต้องดีที่สุด มาตรฐานก็คือต้องดีที่สุด
อืม
ก็ก็คงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะว่าก็ที่จริงก็กินนมเยอะเหมือนกัน ก็ตัวโตที่สุดในบ้าน ใช่
นะคะ
ประมาณนั้น
เลือกสิ่ง
คนใช้ชีวิตเต็มที่อยู่แล้วทำงานก็ตามหรือว่ามีความฝันหรือทำอะไร ทุกคนทำมันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะได้ยินอยู่เสมอเวลาที่เวลาที่เราจะต้องกลับมาดูแล
อืม
ต้นทุนของเราคือร่างกายเราเองเนี่ย
ค่ะ
ด้วยการออกกำลังกายหรือว่าการกินอาหารที่ดีเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่า งานเยอะงานยุ่ง
อืม
ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ่า
หรือว่ากินแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวมันก็
อ่า
แต่ผมคิดว่าทุกคนมีเวลา ทุกคนมีเวลา
ค่ะ
อย่างผมก็ตามต้องคอนเสิร์ตหรืออะไรตอนไปฟิตเนสหรือไปออกกำลัง เราก็ต้องหาเวลาสักวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีก็ต้องไปให้ได้
อืม
เพราะว่าผมเคยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านสอนเรา ผมบอกชื่อเอ่ยชื่อได้ไหมครับคุณไพบูลย์ครับอากูอากูของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะว่าทำงานหนัก
ค่ะ
เขาโทรศัพท์มาเตือนผมว่าชีวิตคนเราก็เหมือนเลขหนึ่ง
อืม
การมีไว้ผลักนักข่าวออก ประกาศแต่ผลักนักข่าวตลอด ค่ะ ชอบหน้าจอยอ่ะดูแบบดูเฮี้ยดิดูไม่รักเด็กอ่ะใช่แล้วก็เป็นตัวตน ใช่ มาแอป หมดยุคแล้วจ้าเพราะแอปทั้งหมดมันอยู่ในตัวหมดละ เราเลิกแอปกันได้ละ แอปพลิเคชัน
คุณแม่วันนี้นอนเยอะแน่เลย
ไม่นอนเดียวกูรีบกู alert อยู่กูไม่ไหว
ครับนะฮะเป็นไงบ้างโหพี่ตูนก็ล่าสุดก็เหมือนว่าก็เพิ่งได้ไปเขาก็เล่นกีฬาปิงปองด้วย
โอ้โห อืม
ก็ต้องออกกำลังกาย fit and firm และยิ่งถ้าได้ Dutch Mill Selected ไปเนี่ยโอ้โห
ใช่ โอ้โห fit and firm สุด
ถูกต้องนะแล้วก็พี่ตูนนอกจากตีปิงปองแล้วเขาบอกเขาวิ่งมาราธอนด้วยนะ
ๆอืม
ไม่ธรรมดาหลายคนเลยคิดว่าเฮ้ย
ร่างผอมบางขนาดนั้นเหรอเออ
เออแต่ว่าค่อนข้างที่จะเขาคือเขาร่างเขาไม่ใหญ่แต่ว่าเขาความทนเนี่ยโอ้โหเขาบอกร่างกายเขาทนมากเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันบอดี้สแลมนี่ทัวร์แบบเยอะมาก
อืม คอนเสิร์ตไง อืม
ส่วนปีนี้ก็น่าจะได้ชมกันกับอัลบั้มชุดที่หก
ค่ะ อืม
ของ Body Slam แต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังไม่บอกปีนี้
อืม ปีนี้
ได้ฟังกันแน่นอนแล้วก็รวมไปถึงนั่งเล่น
<laughs> ค่ะ
คอนเสิร์ตบันทึก ดี วี ดี อะไรเงี้ยเขาบอกว่าปีนี้ก็น่าจะได้ชมเหมือนกัน
อืม พี่ตูนยังอยู่กับเราตลอดเวลา
จริงไม่น่าเชื่อว่าอัลบั้มคลามสามปีแล้ว
<laughs> เออแต่พี่ตูนยังอยู่กับพวกเราตลอดเวลา
ถูกต้องรอติดตามแล้วกันรับรองว่าเราจะนำข่าวสารมาอัปเดตกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับเหมือนเดิมครับติชมรายการดาราวาไรตี้กันได้นะครับก็ไปสวัสดีกับจดหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะชมรายการย้อนหลังค่ะเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับกับรายการดาราวาไรตี้สวัสดีครับ
ดาราวาไรตี้ สวัสดีค่ะ